แล้วฟังคลิปหลายๆพระองค์ครูบาอาจารย์หลายๆพระองค์แล้ว มีอะไรไม่เข้าใจไหมพระตุ
พระสูตร ตอนแรกก็ไม่ของเมื่อองค์ของเมื่อวานที่เรื่องของ การอบรม จิตภาวนากับกายภาวนาก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจแจ่มแจ้งเจ้าค่ะ แล้วพอฟังคลิปท่านอาจารย์ คงคายพิมพ์แสงที่ท่านอาจารย์อธิบายไว้ แล้วก็ประกอบกับที่คลิปของท่านอาจารย์ พี่กุลสาริยาก็ได้มาทบทวนก็เข้าใจขึ้นตามลำดับเจ้าค่ะ แล้วก็ หมายถึงก็ตรงกับที่ ข้าพเจ้าเจออยู่เหมือนกันเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แล้วก็มาทำความเข้าใจก็จะเกิดความรู้ขึ้นมา
หลายๆพระองค์
เจ้าค่ะ
หลายๆพระองค์ก็ตรงกัน นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกนะครับ
เจ้าค่ะ
เพราะว่าก็ ท่านอาจารย์วนิดา ก็เจอตรงกัน ใช่ไหม ท่านอาจารย์พรหมคายก็เจอ นะครับ ของท่านอาจารย์นฤมลก็ต้องเจอ
ใช่เจ้าค่ะเจอ
เพราะว่าอยู่ในระบบเดียวกันก็ต้องเจอที่เมื่อวานนี้เราบอกว่าเดี๋ยวต้องมีอีก
<laughs>
องค์หนึ่งเลย
เจ้าค่ะ
ก็คือท่านอาจารย์นฤมลนั่นแหละ
<laughs> ใช่เจ้าค่ะเจอหลายอย่าง
เพราะว่าจะต้องได้พบ จริงๆก็จะมีท่านอาจารย์วินิตด้วยนั่นแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้ นะ เชิญท่านอาจารย์ต่อได้ครับ
เจ้าค่ะ ก็ แต่ละองค์ธรรมที่เจอสถานการณ์ที่เจอก็ จะแตกต่างกันแต่ว่า จุดสำคัญก็คือเขา จะไปรวมที่ พอเรา ในองค์ธรรม เมื่อวานนี้เจ้าค่ะ ที่อบรมกายอบรมจิตแล้วอย่างเงี้ยเจ้าค่ะเขาก็ เมื่อเจอ สุขเวทนาเขาก็ ความยินดี ตรงนี้ก็คืออภิชฌาเจ้าค่ะ และโทมนัสก็คือพระอริยสาวกในธรรมวินัยนี้แล้วเจ้าค่ะก็ย่อมจะ ไม่ถูก สุขเวทนาและทุกขเวทนาครอบงำก็คือ มีสติสัมปชัญญะมีความเพียร เพ่ง ด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาทกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้เจ้าค่ะก็คือจะเจอเหตุการณ์ ไม่ว่าสุขทุกข์อทุกขมสุขก็จะ เห็นเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วก็จะมีสติสัมปชัญญะจิตตั้งอยู่แล้วเข้าไปจิตตั้งมั่นเมื่อเจอเหตุการณ์คับขันเจ้าค่ะเขาจะไปอัตโนมัติเองอยู่ที่จิตตั้งมั่นเจ้าค่ะก็จะ
สาธุ
ตรงนี้จะเป็นเหมือนกันหมดเลยเจ้าค่ะก็คือองค์วิมุตติเจ้าค่ะ
จิตตั้งอยู่
เจ้าค่ะจิตตั้งอยู่ก่อน
และจิตตั้งอยู่และจิตตั้งมั่นอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
แล้วไปอยู่ ใช่เจ้าค่ะอยู่ทั้ง
สาธุ
สองรวมกันในพระสูตรก็คือ เมื่ออบรมกายดีแล้วอบรมจิตแล้วก็เขาจะไปอยู่ที่ การทั้งสอง จิตภาวนาทั้งสองเจ้าค่ะ
อันนั้น นี่ก็เป็นพระสูตรที่พระองค์เนี่ยทรงอธิบายฟังมีเหมือนกับเราก็มีสองจิตนั่นแหละจริงๆก็มีสองจิตนั่นแหละ
ใช่ ใช่เจ้าค่ะ
ก็คือเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่พระองค์ทรงตรัส และก็เป็นผู้เดินมรรคผู้เดินมรรคเมื่อบรรลุก็เป็นท่านวิมุตติ ใช่ไหมเป็นผู้วิมุตติ นะในทรงธรรมเนี่ย ก็จะเห็นก็จะรู้ก็จะรับทราบได้นะโดยสภาวะ ถ้าเป็นในอดีตก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นใช่ไหมไม่มีใครรับทราบเลย
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะวิญญาณเข้าไปสิงหมด ไม่สามารถแยกขันธ์ห้าออกมาได้ ทุกวันนี้ก็คือแยกสภาวะขันธ์ห้าออกมาพอแยกสภาวะห้าออกมาปุ๊บขันธ์ห้ามาปุ๊บ ยังสามารถที่จะแยกสภาวะ ที่เป็นนิวรณ์ห้าที่เป็นวิตกวิจารที่เป็นปิติเป็นสุขแล้วก็ยังแยกสภาวะที่เป็นตัณหา เห็นไหมตัณหาเพื่อนสอง แล้วก็เวทนาสาม แล้วก็อะไรความยินดีความเพลินอภิชฌาและโทมนัส นะครับเนี่ยสามารถแยกได้ เพราะอะไรเพราะเกิดจากการเพ่งโดยความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาทและเป็นอนุสาสนีบาของ เห็นไหม งั้นตรงนี้ก็จะทำให้ทุกพระองค์ เรียนรู้ แล้วก็เข้าใจลึกซึ้งขึ้นลึกซึ้งขึ้นในองค์โพธิปักขิยธรรมเพราะฉะนั้นผู้ที่จะทำตรงนี้ได้จริงๆต้องเป็นผู้ที่ถึงวิชาวิมุตติซึ่งเป็น กายคตาสติ เห็นไหมองค์ปริญญาสูตร ไม่ใช่ว่าองค์แค่วิมุตตินะวิมุตตินี่ยังไม่ถึงธรรม นะก็คือสัญญาวิโรธสมาบัติยังไม่ถึงงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดที่จะเข้าไป ถึงวิชากายคตาสติ ยังไม่เข้าถึงสภาวะที่เป็นปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอย่างเต็มรูปแบบ นะครับเป็นเพียงพระองค์ทรงรับรองแล้วก็ประกาศ ว่า บรรลุ แล้วถึงวิมุตติแล้ว เป็นผู้ที่เป็นศิษย์พี่ที่เจาะเปิดไขออกมาได้ก่อน ใช่ไหมครับก็คือวิมุตติก็คือถ้าพูดก็คือบรรลุในที่ธรรมณขณะจิตนั้นและ รอเวลาทำการละ ถ้าตรงฌานได้ถ้าปฏิบัติได้ก็จะปฏิบัติต่อถ้าปฏิบัติไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ต่อเนื่องก็ต้องรอในที่จะทำซึ่งจะเป็นเรียกว่า พระนิพพานเป็น นะ ถ้าธรรมดาอยู่ธรรมดาก็เป็นนิพพานตายก็รอ ก็คือมีสติรอคอยการทำการละ อันนี้แยกออกยังแยกได้ยังตรงนี้
แยกได้แล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สมัยก่อนแยกไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ยากมาก
ฟังแล้วงงมันเป็นอย่างไร
ก็ เป็นอะไรไม่รู้เจ้าค่ะ
อะไร
ก็ ท่านอาจารย์ต้องมาแทงให้ก่อนเจ้าค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย สาธุ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
มาถึงวันนี้ก็จะแยกได้กันหลายพระองค์
ค่ะ
อาจจะได้ทุกพระองค์มาดูแล้ว นะครับก็สามารถแยกแยะออกมาได้เป็นลำดับลำดับลำดับ ซึ่งจริงๆตอนเรา อธิบายใหม่ๆก็งงกันหมดใช่ไหม ไม่รู้อะไร
งงนะ <chuckles>
ฟังแล้วไม่รู้อะไร <laughs> ฟังแล้วงงไปกันหมด ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วได้กันหมดแล้ว นะสำหรับวิชาปริญญาสูตร เอาเชิญท่านอาจารย์มีอะไรต่อว่ามา
ก็เหตุข้าพเจ้าก็จะย้อนไป3เหตุการณ์เจ้าค่ะ ก็คือที่เหมือน ท่านอาจารย์ คงคายท่านอาจารย์วนิดาเจ้าค่ะ ที่ท่านอาจารย์บอกว่าจะมีเหตุการณ์ก็คือมี3ครั้งเจ้าค่ะ
สาธุ
ที่หนักๆก็คือ วันที่25วันที่25เจ้าค่ะ วันคริสต์มาส เจ้าค่ะ ก็คือก้มคอไปกวาดพื้น ใต้เตียงอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ กวาดบ้านอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วทำให้คอเขาก้มลงไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
สาธุ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะหนักขนาดนี้เจ้าค่ะ แล้วพอออกไปข้างนอกไปซื้อของไปจ่ายตลาดกับพี่ชายเจ้าค่ะ เกิดอาการหน้ามืดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ แล้วก็ใจสั่นแล้วก็ปวดคอร้าวลงแขนแล้วก็ เป็นหูดับ มันดับไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะไปอยู่จิตตั้งมั่นเจ้าค่ะ แล้วก็ จะซื้อกับข้าวมาให้แม่ด้วยเจ้าค่ะ ก็คือมาทำกินกันอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็เลยให้พี่จอดก่อนเนี่ยเจ้าค่ะ ใจไม่ดี <chuckles> จะเป็นลมอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็เลยแวะร้านก๋วยเตี๋ยว
สาธุ
จอดร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีเจ้าค่ะ ก็เลยแวะพัก ตอนแรกก็มันดับไปหมดเลยเจ้าค่ะ หูก็ดับ ตาก็มัวอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
หูดับตาดับ
ใช่เจ้าค่ะมัวไม่เห็น
มัว ลมหายใจก็แผ่วเบา
ใช่เจ้าค่ะ
มือเท้าเย็นไหม
เย็นหมดเลยเจ้าค่ะ ก็คือ
โอ้เย็นมา
ใจก็
<laughs> จะเป็นลม
เป็นลมอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
จะไม่ไหว
ใช่เจ้าค่ะ
วิว
แล้วก็แต่
นะครับ
ด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์
แต่ตอนนั้นก็รู้สึกนะรู้สึกตัวแล้วก็เข้าใจในสภาวะ
รู้สึก ใช่เจ้าค่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเนาะ
ใช่เจ้าค่ะ
การที่ เข้าถึงในระบบที่ จะเรียกว่าทิ้งขันจะตายมันจะเป็นเงี้ย
ใช่เจ้าค่ะ เหมือนจะตาย
ใช่ไหม
แล้วนะเจ้าค่ะ
ก็จะเข้าใจในธรรมก็ไม่ตาย ใช่ไหม
เจ้าค่ะ <chuckles> ไม่ตาย
ก็ไม่ตายเพราะอะไรเพราะผู้ที่บรรลุตรงนี้จะมีอายุยืนยาวขึ้นอย่างน้อยก็หนึ่งรอบ
เจ้าค่ะ
หนึ่งรอบ น้อยสุดละหนึ่งรอบ นะครับหนึ่งรอบก็คือ12ปี10ถึง12ประมาณ โดยสภาวะนะโดยสภาวะ
เจ้าค่ะ
นะครับ แต่ก็ตรงนี้ก็ว่ากันที่บุญแล้วก็ว่ากันที่ ผู้มีอายุด้วยถ้าผู้มีอายุเยอะๆมากๆก็อาจจะไม่ถึง ก็ว่าอยู่มากก็ทรมานมากเนาะ
เจ้าค่ะ เพราะมันเสื่อม <chuckles>
แต่ถ้าผู้ที่มีอายุน้อยๆก็
<chuckles>
สมมุติว่าถ้าต้องตายอายุ60ก็หนึ่งรอบก็ประมาณ
เจ้าค่ะ
70 72เต็มที่ ในหนึ่งรอบ10ปีถึง12ปีในรอบ ในยุคนี้นะ ประมาณนี้แหละ นะครับ นอกจากว่าใครสร้างบุญเยอะโอ้โหทำไว้เยอะแยะมากมาย ก็ถือว่าเป็นความดี ที่ท่านต้องได้โบนัสต่อไป
<chuckles> เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุ
ความดีตรงนี้ก็คือท่านทำมาจากอดีตนะอดีต จากอดีตในปัจจุบันก็แค่เชื่อมต่อนิดๆไม่ค่อยส่งผลมากนัก สำหรับ พระอริยะในระดับนี้ ที่บรรลุมาก็ได้ของอดีตทั้งนั้น พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะและเมื่อเช้านี้กลับขอโอกาสเจ้าค่ะ ก้างติดคอเจ้าค่ะ <chuckles> ล่าสุดเนี่ยค่ะ
เอากันขนาดหนักเลย
ตอนเช้าเนี่ยก้างติดคอ <chuckles> เจ้าค่ะ
ไปเดี๋ยว
ข้าพเจ้า
ทุกสิ่งทุกอย่างกันท่านอาจารย์เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไป่
เจ้าคะ
นะ
ติดคอ
ก็จะดีขึ้นดีขึ้น
เลือดก็ออกมาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็คือข้าพเจ้าก็ พอเขาติดคอแล้วก็ ไม่ได้ตกใจก็คือดับประสาทอยู่นะเจ้าค่ะตั้งสติจิตไปอยู่ที่จิตตั้งมั่นเลยเจ้าค่ะอาจารย์
สาธุ
เจ้าค่ะ
นะ
แต่ตอนนั้นเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ ทำนานเรื่องจิตตั้งมั่นกันแล้ว
<chuckles> เจ้าค่ะ
นะ
เขาไป <chuckles>
สมัยก่อนนี้โอ้โหจิตตั้งมั่นยากนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ก็จะทำได้กันแต่ละพระองค์ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้มั่นบ่อยเจ้าค่ะ
พอมาถึงวิชาปริญญาตรีของพระองค์จิตตั้งมั่นนี่เรื่องเล็กเลย
ใช่เดี๋ยวก็เข้าไปถ้ามี
กำหนดปื๊ดเดี๋ยวก็ตั้งมั่นแล้ว
เหตุฉุกเฉินเจ้าค่ะเข้าไปอัตโนมัติ
ใช่เขาฉุกเฉินเขาจะมาอยู่ที่กายทันทีแต่ธรรมดาเขาอยู่ที่ไหนเขาก็อยู่ที่กายแหละแต่ว่า
ขนาดแค่ เดินสะดุดก็ยังไปเลยเจ้าค่ะ
โดยสภาวะไม่สามารถที่จะสัมผัสได้เต็มรูปแบบ
เจ้าค่ะ
เพราะอะไรเพราะมีอุอะอึขึ้นมา
ใช่เจ้าค่ะจะมีโอ๊ะ <chuckles>
เขาก็จะปุ๊บขึ้นมาทันที
ใช่เจ้าค่ะ
นั่นแหละ ก็เหมือนกับ ทุกท่านเวลา โอะโอะอะก็คือสภาวะของมารเข้าสิงทันที
อืมเจ้าค่ะ
เหมือนกัน ท่านโอเอะปุ๊บมารก็เข้าก็คือสภาวะฌานหลุดฌานเสื่อม
อื
ชั่วขณะ
ม
หรือฌานเด้งจะเด้งออกจะเรียกอะไรก็ว่าไปแต่ว่าเอาแบบพระองค์ก็แค่
<chuckles> การเด้ง
ฌานเสื่อม แค่ขณะ
อืมเสื่อมชั่วขณะ
นะ ถ้าเสื่อมแบบทั่วๆไปนี่ก็คือหมดต้องเริ่มเรียนใหม่ตรงนี้ก็ถือว่าฌานหลุด ก็เนื่องจากอะไรเนื่องจาก มีความเพลิน มีความยินดีมีความพอใจหรือมีตัณหาที่เขาเป็นแล้วก็ กำลังบุญอ่อนณขณะจิตนั้น อกุศลธรรมจึงเข้าแทรกก็คือมารนั่นแหละ นะครับมารก็จึงเข้าแทรกได้เพราะกำลังของบุญก็คือกุศลอ่อนณขณะจิตนั้น เขาไม่สามารถอ่อนได้ทั้งวี่ทั้งวัน ก็แค่ขณะจิตแล้วก็กลับมาทรงสภาวะที่ปลายจมูกเหมือนเดิมเลย แต่โอเออาปุ๊บเข้ามาทันทีเพราะอะไรเพราะอยู่ปลายจมูกอยู่แล้วเนื่องจากเขาไปจิตตั้งอยู่
อืม
เห็นไหมจิตตั้งอยู่ ท่านก็ระวัง ที่จะไม่ให้มารเข้าอยู่ดี แต่มารที่ช่วงนั้นมีกำลังสูงกว่าก็คือโดยสัญญาของมนุษย์ทั่วไป ที่เกิดมาจะใช้สัญญาเดิมหมด แม้แต่เพิ่มมาบรรลุปุ๊บก็เป็นสัญญาของพระอริยะเมื่อเป็นสัญญาพระอริยะก็ต้องเป็นแบบพระอริยะ ถึงจะได้เพราะนั้นพระอริยะต้องปราศจากอะไรราคะโทสะโมหะ ทิฏฐิมานะโสกาลังเลปฏิฆสัญญานานัตสัญญากามมังคาลาการนุสัยมานานุสัยและทรงศีลอยู่แล้วก็อยู่ในสภาวะ ที่ปลอดจากมาร ก็คือนิวรณ์ห้าซึ่งเป็นกรรมเก่า วิตก ใช่ไหมเพราะนั้นต้องมีวิชาเข้าไปช่วยแล้วก็ปิติสุข ก็คือต้องปลอดจากสภาวะเนี้ย ทั้งระบบที่ท่านได้เรียนศึกษามา บุญกุศลก็จะทรงสภาวะ แต่โดยความเป็นจริงพระองค์ถึงตัดไม่มีใครทำได้นอกจากพระองค์เดียว หรือว่าท่านอาจารย์ทำได้
ไม่ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ไม่ใช่ฐานะ
ไม่มีใครทรงฌานได้ตลอด
ใช่เจ้าค่ะ
นะครับไม่มี การที่จะทรงฌานได้ตลอดนี่ก็คือ ต้องไปอยู่ในสมาธิ นะท่านต้องไปอยู่ในสมาธิ และอย่างการทำสมาธิในระดับนี้เราก็ อธิบายให้ฟังแล้วก็ห้ามไว้ก็คือให้อยู่แค่30ไม่เกิน30นาที ไม่เกินเนื่องจากอะไร ถ้าเกินไป เดี๋ยวมันจะไหลแล้วก็จะหลุด แล้วจะเข้าไป อาจจะเดี๋ยวจะทิ้งสังขารไปเลย
อืมเจ้าค่ะ
นะครับตรงนี้ไม่ได้เป็นอันตรายนะอยู่เป็นอันตราย
เกินไป
ถ้าเกินเข้าไป
เกินไป 6-7 นาที ไม่เกิน 10 นาทีได้ไหมเจ้าคะถ้า
อ๋อไม่เป็นไรอันนั้นยังไม่เป็นไรแต่ก็พยายามอย่าให้เกินไป
อ๋อ อืม เผื่อทำกิจพระองค์ไม่สำเร็จ
นะครับเพราะอะไรเพราะ จะเสพสัญญาไปต่อเนื่องต่อเนื่อง
ไม่เสร็จเจ้าค่ะ อ๋อ เจ้าค่ะ
ถ้าลืมใช้ลืมตา
อ๋อ ใช้ลืมตา เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ใช้ลืมตาเอา พอถึงเวลาก็ใช้ลืมตาเอา พอลืมตาแล้วอายตนะเปิดหมดแล้ว
อืม อ๋อ ก็ต่อได้จนจบ เจ้าค่ะ
ก็สามารถเอาให้จบภารกิจของพระองค์
จบภารกิจของพระองค์
กิจวัตร
เจ้าค่ะ
พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้อมกราบ สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เดินต่อได้มีอะไรว่ามา
เมื่อวานตอนเช้าก็ท้องเสียเจ้าค่ะ 5 รอบ 6 รอบ ข้าพเจ้า โดนประมาณ3เรื่องเจ้าค่ะ แต่ว่าคอนี่จะหนักหนักทุกวันเลยเจ้าค่ะ ตั้งแต่วันที่ 25 มา จนถึง นี่เริ่มเบาวันนี้เริ่มเบาขึ้นเจ้าค่ะ แต่ก็ประมาทไม่ได้ เหมือนท่านอาจารย์บอกในคลิปประมาทไม่ได้ เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เขาก็จะสามารถแทรกได้ตลอดเวลาเจ้าค่ะ หมายถึง จิตเจ้าค่ะ
สาธุ
แต่ก็เพลิน
นะก็ไม่เป็นไร
กงเพลินนะคะ
ต่อสู้กันไปนี้ เนาะ
เจ้าค่ะ
ต่อสู้กันไปอย่างนี้
เจ้าค่ะ
จนกว่าจะทำการละ ไม่มีอะไรที่จะเกินธรรมพระสาวก
เจ้าค่ะ
ธรรมของพระองค์มีอยู่ นั้นพระสาวกก็เป็นผู้มีปัญญาอยู่ล้น นะครับก็สามารถบรรลุธรรมตามพระองค์ได้ เมื่อบรรลุธรรมได้ก็ต้องสามารถทรงสภาวะได้ ต้องทรงได้ถ้าทรงไม่ได้ก็ แสดงว่าบุญที่สร้างมาได้แค่นั้นก็ต้องยอมรับไป ก็เหมือนกับบางครูบาอาจารย์บางพระองค์ถ้าพระสาวกบางองค์ก็ตามสภาพ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สามารถเกิดได้กับทุกๆองค์อยู่แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นะครับ เชิญท่านอาจารย์ คุยด้วยไหม เชิญท่านอาจารย์
เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็
อาจารย์มีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
ก็ข้าพเจ้าก็
ยังไม่มี
ระลึกถึงท่านอาจารย์ก่อนสิ้นปีนี้เจ้าค่ะ ก็ว่าจะ หมายถึงว่าระลึกถึงเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เอาแล้วนะถ้าไม่มีก็ขออนุญาตไปแค่นี้ก่อนนะครับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตที่มีอุปการะมากเจ้าค่ะ ผู้ชี้ขุมทรัพย์ผู้บอกเนื้อความแห่งธรรมให้ตื้น เพื่อกระทำพิสูจน์ทุกข์ได้ในที่ที่ธรรมเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ กราบสาธุสาธุ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
เจ้าค่ะ